อ่ะมาต่อนะครับนะ เมื่อกี้นี้เราเขียนวงกบได้ทั้งสองฝั่งแล้วเนาะนะฮะ เขียนวงกบสองฝั่งได้แล้วนะทีนี้ เราก็มาต่อกันเลยผมก็จะมาเขียนประตูนะครับนะเรามีวงกบแล้วเราต้องมีบานประตูเนาะอ่า ทำอย่างไรล่ะก็เหมือนเดิมครับใช้ polyline นะผมจะใช้ polyline ตลอดนะ นะ ผมก็จะมาเริ่มจากจุด end point ตรงนี้นะเห็นนะเอาเมาส์มาแตะ snap ขึ้น end point นะ นะ คลิกซ้ายนะฮะลากไปนะลากไป คลิก ปั๊บนะ ลากลงมานะฮะลากลงมาอ้อเอ่อประตูเนี่ยนะฮะความหนาเนี่ยมันไม่ได้หนาห้าเซนนะนะถ้าห้าเซนนี่มันก็ถามว่าทำได้ไหมมันก็ได้แต่มันก็จะ oversize มันจะหนามากนะเอาเราไปดูของจริงนะวัดดูจากประตูที่บ้านนะมันจะประมาณ สามจุดห้า เซนนะฮะหรือนิ้วครึ่งนะฮะนะเราก็ลากลงมาเนาะเราก็พิมพ์เลยจุดศูนย์สามห้า enter เห็นไหมฮะความหนาของบานประตูเห็นไหมฮะเราได้แล้วนะเราก็ลากย้อนกลับมาแตะปั๊บตรงนี้นะระวังนะฮะใครที่บางทีไม่ชอบใช้ซูมนะฮะถ้าไม่ชอบซูมเนี่ยบางทีมันมันแล้วแบบเออเขาเรียกว่าไง snap มันจะเด้งแข่งกันเห็นไหมฮะนะเพราะเราไปคลิกตรง mid point นี่เบี้ยวเลยนะฮะเราต้องใช้ซูมนะฮะใช้ลูกกลิ้งที่เมาส์ช่วยนะซูมนะนะแล้วก็เปิด snap เนี่ย perpendicular มันจะขึ้นเมื่อเราลากเส้นตรงมาชนกับอีกเส้นเห็นไหมฮะ perpendicular มันขึ้นต้องอย่างนี้นะฮะใครมา เอา mid point ตรงนี้เบี้ยวนะฮะนะ เอานี้นะฮะ perpendicular นะฮะพอตรงแล้วคลิกซ้ายครับปั๊บแล้วก็มาคลิกซ้ายที่จุดเริ่มอีกทีหนึ่งปุ๊บแล้ว enter ทีหนึ่ง เห็นไหมฮะเนี่ยเราได้แล้วนะครับเราได้แล้วบานประตูสี่เหลี่ยมนะ อ่า โอเคทีนี้ ทีนี้พอได้แล้วเนี่ย ทำยังไงต่อล่ะนะฮะ นะ นะ บางคนเนี่ยคือ เขาบอกว่าเอ๊ะตรงนี้มันบ่าเนี่ยมันไม่ไม่สมจริงเลยนะฮะอาจจะขยับตรงนี้นะฮะให้มันขึ้นมาเสมอกับตัวบานนี้ก็ได้จะได้สวยงามยิ่งขึ้นนะฮะแบบจะได้สวยขึ้นทำยังไงล่ะเนี่ยผมคลิกนี้นะฮะผมคลิกนี้เลยนะคลิกซ้ายที่เส้นวงกบนะฮะแล้วผมก็คลิกจุดตรงกลางนี้เลยนะฮะนะ AutoCAD เวอร์ชันสองพันสิบหกเนี่ยเขาพัฒนามาดีนะสมัยก่อนจะ edit เส้นพวกนี้ทำกันวุ่นวายอันนี้ไม่ต้องนะคลิกตรงกลางนะคลิกซ้ายแล้วลากขึ้นมาอย่างนี้เลยนะปึ๊บเห็นไหมฮะ อ่าลองมาดูอีกข้างนะฮะใครดูไม่ทันดูอีกข้างหนึ่งนะ นะที่วงกบเนี่ยนะผมคลิกซ้ายที่เส้นนะปึ๊บแล้วผมก็คลิกตรงนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมจุดแถบสีฟ้าๆหนาๆตรงนี้นะ คลิกซ้ายปั๊บแล้วก็ลากขึ้น นะพอมาชนนี่ perpendicular ขึ้นแล้วแล้วก็คลิกซ้ายเปลี่ยนนะจบแล้วง่ายมาก นะฮะ นะจริงๆถ้าจะให้ดีเรากำหนดระยะแต่ที่แรกเลยก็ได้นะฮะ นะ อ่าโอเคนะ ทีนี้ พอได้แบบนี้แล้วเนี่ยแต่ว่าเวลาเรานำเสนอแบบจริงๆเนี่ยนะฮะ ประตูเนี่ยมันจะต้องเปิดอยู่ถูกไหมฮะอ่าทำยังไงล่ะ ผมก็จะใช้คำสั่งนี้นะฮะลองดูนะ rotate Rotate นี่นะฮะ แล้วก็มาคลิกที่บานประตูนะฮะ เพราะเราจะทำให้มันเปิดใช่ไหม เราคลิกที่บานประตูปั๊บ Enter หนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็มาคลิกที่ base point จุดที่เรากำหนดให้มันเป็นจุดหมุนเนี่ยนะ ตรงนี้นะฮะ end point ตรงนี้นะฮะ คลิกซ้ายไปทีนึงนะครับเนี่ย นะ แล้วลองขยับเมาส์ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ พอผมลากลงปุ๊บบานมันจะเปิดขึ้นนะ ถ้าใครกด เอฟ แปด เนี่ยมันก็จะหมุนฟรีอย่างนี้ออกไหมฮะ นึกออกไหมฮะ อ่า ทีนี้ผมก็กด เอฟ แปด ล็อกให้มันตรงนี้ นะ พอมันขึ้นตรงนี้แล้วผมก็คลิกซ้ายทีหนึ่งนะฮะ อ่า เปิดแล้วนะฮะ เปิดแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ โอเคนะฮะ เอาละ ยังไม่เสร็จนะฮะ ต่อไปเวลาเราเขียนประตูใช่ไหมฮะ เราจะต้องมีเส้นวงสวิง เส้นวงสวิงที่เป็นเส้นโค้งนะฮะ ผมก็จะ ใช้ คำสั่ง arc ตรงนี้นะ arc นะ โดยคลิกเข้าไปตรงข้างใต้คำว่า arc นี้ผมจะเลือกใช้ ตัว arc ที่ชื่อว่า start center end นะ ตัวนี้นะฮะ start center end นะครับ คลิกไปหนึ่งที อ่า ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า start center end ที่ผมเคยบรรยายในห้องไว้เนาะ เคยแนะนำไว้คำสั่งนะ มันต้องคลิกสามครั้งใช่ไหมฮะ อ่า เราก็จะคลิก ลองดูนะฮะ ผมจะคลิกก่อนนะ จุดที่หนึ่งผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะ ผมก็ลองดูเนาะ จุดแรก start center end อ่า พอผมคลิกแบบนี้ปุ๊บ ปรากฏว่า มันขึ้นอีกด้านหนึ่งแบบนี้ แสดงว่าผมคลิกจุดแรกผิดนะฮะ ผมคลิกจุดแรกผิด ไม่เป็นไร เอาใหม่ ผมคลิกเลือก arc start center end ทีนี้ผมเปลี่ยนบ้าง นะ ผมเอาจุดแรกนะ นะ จุดแรกมาอยู่ที่ปลายของบานประตูที่เปิดขึ้นนะ นะ center ก็คือจุดที่บานประตูกับวงกบแตะกันหรือจุดหมุนนั่นเองนะ หรือจุดที่เป็นบานพับนะ นะ center แล้วก็ end ก็มาที่ปลายนี้เห็นไหมฮะ มันจะวิ่งออกมาเลย แล้วก็มาคลิกซ้ายตรงนี้ปั๊บ แสดงว่าเวลาเราคลิกเนี่ยนะฮะ เส้นเนี้ยมันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา นะฮะ ให้จำไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้ก็ลองคลิกดูนะ ถ้าคลิกจุดแรกผิด มันก็จะหมุนกลับด้านกัน เราก็คลิกใหม่แค่นั้นเองนะฮะ อ่า โอเค ทีนี้พอเราได้เส้นแบบนี้แล้วนะฮะ เส้นนี้คือเส้น arc ชื่อว่า start center end เส้นนี้จริงๆแล้วมันควรจะเป็นเส้น เอ่อ long dash dot เพราะว่า มันไม่ใช่เส้นของ object ไม่ใช่เส้นของวัตถุ แต่มันเป็นเส้นสัญลักษณ์ที่บอกระยะ นะฮะ เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะถ้าผมจะเปลี่ยนเส้นนี้ เพราะตอนนี้มันเป็นเส้น solid อยู่ นะ ผมก็คลิกที่เส้นนี้นะฮะ คลิกที่เส้นนี้นะครับ คลิกเลือกเส้นนี้ก่อน แล้วมาดูที่แถบ property นะฮะ แถบ property ตรงนี้นะฮะนะ ลองดู by layer ตรงนี้นะฮะ นะ ผมจะไม่เปลี่ยน layer ด้วยนะฮะ มันจะเป็น layer raw อยู่นะ แต่ผมจะมาเปลี่ยนตรง property ตรงนี้นะฮะ นะ ผมเลื่อนไปเห็นไหมฮะ เราจะมีเส้น เอ่อ center นะ อ่าเนี่ยนะเห็นไหม center สอง นะ center อ่า center สองอันนี้ก็ได้นะผมก็เลือกปั๊บนะสังเกตว่าเส้นนี้เขาจะเปลี่ยนแล้วแต่ว่าระยะเนี้ยก็คือมันอาจจะถี่อยู่นะเราก็ต้องไปปรับมันอีกทีหนึ่งนะฮะนะ โอเค นะเสร็จแล้ว นะเราอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้นะฮะเปลี่ยนสี นะ เป็นสีอะไรดีล่ะอ่าสีเทาอันนี้อันนี้สีเทาเบอร์แปดปั๊บแต่ว่ามันยังเป็น layer draw อยู่ถูกไหมฮะ นะเป็น layer draw อยู่นะฮะเราไม่ได้เปลี่ยน layer นะฮะหมายความว่า ในวัตถุชิ้นนี้สัญลักษณ์ประตูบานเปิดเนี่ยนะวงกบ สองฝั่งบานประตูแล้วก็เส้นสัญลักษณ์เนี้ยอันเนี้ยคือ layer draw หมดเลยเพียงแต่มีเส้นนี้ที่เราเปลี่ยนลักษณะของเส้นกับสีของเส้นไปซึ่งยังคง layer draw อยู่ นะฮะ โอเคนะพอได้ไหมฮะลองเขียนตามกันดูนะฮะถ้าจำไม่ได้ดูคลิปซ้ำๆหลายๆรอบนะฮะอันนี้คือการเขียนประตูบานเปิดแต่ว่าอันเนี้ยผมเขียนจากการที่เรามีระยะอ้างอิงรองรับอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดผมเขียนจากระยะข้างนอกล่ะเขียนบนพื้นที่ว่างได้ไหมก็ได้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ อ่าโอเคผมได้ประตูบานนี้แล้วนะ ทีนี้ผมจะมาเขียนอีกบานนึงผมเขียนระยะเนี่ยผมเลื่อนข้างนอกแล้วกันนะ ถ้าเราจะเขียนประตูโดยที่เราไม่มีกรอบผนังหรือระยะอะไรรองรับอยู่เลยเนี่ยแต่เรารู้ว่าประตูบานนี้ที่เราจะเขียนเนี่ยมันมีระยะเคลียร์นอกวงกบที่แปดสิบห้าเซนถูกไหมฮะ อ่าผมก็จะใช้ ลายนะฮะลายธรรมดา คลิกซ้ายไปตรงพื้นที่ว่างนะแล้วผมก็ลากไประยะที่ จุดแปดห้า enter นะ แล้วก็ enter อีกทีหนึ่งอ่าเส้นเนี้ยระยะ แปดสิบห้าเซนใช้ distance วัดดูชัวร์ไหม ปั๊บเห็นไหมฮะ delta x ขึ้นมาแล้ว ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ นะ โอเคทีนี้เส้นนี้มันจะเป็นเส้นไกด์ของผมนะเป็นเส้นไกด์นะครับนะ เสร็จแล้วผมก็จะเขียนเหมือนเดิมเลยวงกบ ใช้ polyline นะครับ เนี่ยผมก็จะเริ่มจาก end point ด้านนี้ นะคลิกซ้ายลากขึ้น วงกบ ความหนาของเอ่อความกว้างของวงกบเท่าไหร่ล่ะจุดหนึ่ง enter คือสิบเซนนะเท่าผนังเนาะ อ่า เลี้ยวขวามานะ จุดศูนย์สี่ enter ลากลง จุดศูนย์สามห้าอ่าทีนี้ลากลงจุดศูนย์สามห้านะเท่าความหนาของบานประตูนะฮะ enter ลากออกมาทางขวา บ่าเพื่อบังบานมันเพื่อเพื่อเบรกบานมันนะที่จุดศูนย์หนึ่งคือหนึ่งเซน enter แล้วก็ลากลงนะลากลงมาชนเส้นนะผมก็คลิกซ้ายเลยแล้วก็คลิกที่ end point ที่แรก enter เห็นไหมฮะจบแล้ว นะครับได้หนึ่งข้างแล้วนะฮะ เสร็จแล้วผมใช้คำสั่ง mirror นะฮะ mirror นะ แล้วก็มาคลิกที่ตัววงกบ Enter หนึ่งครั้ง ผมมาหาสัญลักษณ์ midpoint ตรงกลางเส้นไกด์นี้นะฮะ กลางเส้นไกด์นะ คลิกซ้ายนะฮะ คลิกซ้ายตรง midpoint สัญลักษณ์นี้นะฮะ คลิกซ้ายแล้วลากลงนะ หรือลากขึ้นก็ได้นะ ลากลงหรือลากขึ้นก็ได้ ถ้าคุณลากไปแนวนอนมันจะเกิดแบบนี้เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมลากลงนะฮะ หรือลากขึ้น พอมันปรากฏนี้แล้ว คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง Enter หนึ่งครั้ง เห็นไหมฮะ คุณได้วงกบสองฝั่งแล้ว ไม่ต้องมา move แล้วนะฮะ สะดวกกว่าเมื่อกี้เนาะ อ่า เสร็จแล้วพอจะเขียนบานประตูใช่ไหม ผมใช้นี่เลยครับ สี่เหลี่ยม rectangle อันนี้นะฮะ rectangle อันนี้นะ ไม่ต้องป้อนค่าใดๆเลย เพราะว่ามันมีจุดอ้างอิงรองรับอยู่แล้ว ผมคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ end point ด้านนี้ แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะ คลิกปั๊บ นี่ เรียบร้อย ผมได้วงกบ และบานประตูแล้ว แต่บานประตูปิดอยู่นะฮะ ทำเช่นเดิมครับ ใช้คำสั่ง rotate นะครับ คลิกที่บานประตู แล้ว enter หนึ่งครั้ง คลิกที่จุดหมุน ปั๊บ ลากลง เห็นไหมฮะ ลากลง เปิดแล้ว อ่า ทีนี้ใช้เส้น arc ชื่อ start center end นะ คลิกจุดแรก คลิกจุด center คลิก end ปั๊บ จบ เห็นไหมฮะ เส้นนี้ เส้นนี้นะ ล้าง กด escape ล้างคำสั่งก่อน แล้วคลิกที่เส้นนี้ มาที่ property นะฮะ เปลี่ยนลักษณะของเส้นโดยช่องนี้นะฮะ ลักษณะของเส้นนะ center สองปั๊บนะ เปลี่ยนสีนะ เรียบร้อย เส้นนี้ลบทิ้งไหม ลบทิ้งก็ได้ อ่า ได้แล้วเห็นไหมฮะ เป็นชุดประตูบานเปิดนะครับ แถมให้อีกนิดนึง แถมให้อีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันแยกชิ้นกันอยู่ มันแยกชิ้นกันอยู่นะครับ เราสามารถทำให้มันเป็นกรุ๊ปนะ เป็น เป็นบล็อกแบบง่ายๆนะ เป็นบล็อกแบบง่ายๆ บล็อกแบบที่เป็นระบบที่สร้างชื่อ เดี๋ยวทำอีกแบบหนึ่งนะ แต่อันนี้เผื่อเราจะไปใช้ในงานเนาะ ทำเป็นให้มันเป็นกลุ่มกันง่ายๆ ผมก็จะใช้คำสั่งนี้ฮะ copy clip copy clip หรือเขาบอกว่าให้กด Ctrl C ก็ได้ หรือคลิกอันนี้ก็ได้นะ copy clip นะ คลิกซ้ายไป แล้วก็ครอบทั้งอันนะ นะ ครอบแบบ Windows นะ ครอบทั้งอันนะ ปึ๊บ Enter หนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วมาที่ paste ตรงนี้นะ paste นะ paste ผมจะเลือกเป็น paste as block นะฮะ paste as block คลิกซ้ายมาเห็นไหมฮะ ออกมาแล้วนะนะ ทีนี้คลิกอยู่เห็นไหม มันเป็นก้อนแล้ว มันเป็นชุดเดียวกันนะนะ เลือก paste as block นะฮะนะ enter อีกทีก็ออกมาอีกเห็นไหมฮะ enter อีกทีก็ออกมาอีก enter ออกมาอีกนะ ออกมาเพียบเลยนะ นะ เป็นบล็อกแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ใช้คำสั่ง move นะ move แล้วเลือกที่ end point ด้านใดด้านหนึ่งด้านนี้ก็ได้ แล้วก็เอามาวางนะเอามาวางตรงที่เราต้องการจะวางอะวางตรงไหนล่ะ สมมติสมมติตรงนี้แล้วกันอ่ะเห็นไหมฮะเนี่ยได้แล้ว หรืออันเนี้ยไม่เอานะอันนี้ลบทิ้งไปเลย ผมจะ paste as block นะแล้วผมก็มาวางเลย เป๊ะเห็นไหมฮะ เรียบร้อยนะ โอเค เขียนประตูได้แล้วนะ เขียนประตูได้แล้วนะ แถมได้การปรับรายละเอียดเส้น แล้วก็การ copy clip แล้วก็ paste as block ด้วยนะ อ่า โอเค คลิปนี้ตัดแค่นี้ก่อนนะฮะ ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจย้อนดูใหม่หลาย ๆ รอบเนาะ โอเคครับ